แคลเซียม โบรอน แมกนีเซียม โบนัสจากหวีทองนะคะ ของเข้าเรียบร้อยค่ะ เป็นตัวที่ขายดี ราคาน่ารัก และรีวิวแน่นมาก ลูกค้าเนี่ยอ่านได้เลยค่ะ กระตุ้นการติดดอกติดผลนะคะ ผสมเกสรติดดี ขั้วเหนียวผลดกค่ะ ติดดอกก็ไม่ร่วง ติดผลก็ไม่ร่วงนะคะ ลูกค้านะ ใช้ได้เลยนะคะ เป็นตัวช่วยการบำรุงผลผลิตด้วยลูกค้า ขยายขนาดผลค่ะ เนื้อแน่นหวานกรอบ รสชาติดี สีสวยเลยค่ะลูกค้านะ ขายได้ราคาดีแน่นอนค่ะลูกค้า ใช้ได้เลยนะคะ ทุกพืชเลยที่มีดอกมีผลนะคะ ลูกค้านะ ฉีดพ่นได้หมดเลยค่ะ ในช่วงเริ่มติดดอกลูกค้า ดอกดกผลดกผลผลิตคุณภาพดีแน่นอนค่ะ แตงกวานะคะ ลูกค้านะ ห้ามขาดเลยค่ะ ระวังลูกงอ รสชาติขม ผิวไม่ตึงสวยนะ แตงโมลูกค้าระวังเรื่องไส้ล้มค่ะ ถ้าขาดตัวนี้ไปนะคะ ลูกค้านะ ช่วยป้องกันเรื่องไส้แกนนิ่มด้วยค่ะ ถ้ามะเขือลูกค้าระวังเรื่องก้นผลเน่านะคะนะ ก็ต้องใช้นะคะ ห้ามขาดเลยนะ หรือพวกตระกูลแบบตะกะหล่ำพวกเนี้ยค่ะ ลูกค้า ระวังเรื่องไส้กลวงค่ะ ฉีดไปปุ๊บเนี่ยเนื้อเนี่ยน้ำหนักดีลูกค้านะ ห่อหัวแน่นสวยเลยค่ะ ใช้งานได้เลยค่ะลูกค้านะ ทุกพืชที่มีดอกมีผลใช้ได้หมดเลยค่ะลูกค้า อัตราใช้นะคะ ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ หรือ 30 ซีซีน้ำ 20 ลิตรนะคะ ลูกค้านะ ใช้งานได้เลยค่ะลูกค้า เดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้ ของเข้าพร้อมส่งทั้ง 3 ขนาดเลยค่ะ